นี้นะครับพวกผมนะครับเพื่อนๆนักศึกษาปีที่สามมาจากหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตสาขาการปกครองและกฎหมายมหาชนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับก็ได้มาสัมภาษณ์ในรายวิชาภาคการเมืองกลุ่มผลประโยชน์กับการเลือกตั้งนะครับอ่าวันนี้อยู่กับผู้ที่ให้สัมภาษณ์แล้วครับอยากให้ผู้ที่ให้สัมภาษณ์แนะนำตัวครับ
ครับก็สวัสดีครับพี่นะครับก็นายวิญญูทองงามนะครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญาครับรักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญาครับ
ครับผม
พื้นที่ได้พัฒนาอะไรกับประชาชนบ้าง
อืมมีหลายหน่วยงานเนาะเพราะว่าลำพญาครับก็ทำงานอย่างที่บอกก็คือมีสี่องค์กรหลักนะครับที่เข้ามาทำงานนะแล้วก็มีภาคเขาเรียกว่าภาคอะไรภาคหน่วยงานราชการนะครับก็คือ เข้ามาร่วมกันพัฒนาในเรื่องของการพัฒนาเด็กและเยาวชนก็คือมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ที โอ ที อ่ะไม่ใช่ ที โอ ที เอ็น ที เอ็น ที ครับอ่าบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ เอ็น ที อ่ะเขาเข้ามาเขาเรียกว่ามาส่งเสริมแล้วก็ มาพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่ครับโดยส่งเสริมให้ใช้ ไอ ที อะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำคอนเทนต์แล้วก็ทำตัดต่อภาพตัดต่อวิดีโอเพื่อประชาสัมพันธ์ลง ทางเพจนะครับเพจเพาะพันธุ์ดี เอ็น ที Youth Club ชุมชนลำพญาครับก็ มีการประชาสัมพันธ์ทั้งสินค้าชุมชนแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับแล้วก็มีการเรียกว่าไลฟ์สด เขาเรียกว่าจำหน่ายสินค้าชุมชนผ่านทางเพจด้วยครับประมาณนี้ครับ
และการพัฒนา ได้พัฒนาในรูปแบบไหน
ก็พัฒนาหนึ่งเนาะก็คือพัฒนาตัวศักยภาพของเด็กและเยาวชนถูกไหมครับให้น้องเนี่ยรู้สึกว่ามีความกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าแสดงออกนะครับแล้วก็พัฒนาในเรื่องของทักษะการใช้ ไอ ที เนาะอย่างอย่างที่หนึ่งเนาะอย่างที่สองก็ด้านเศรษฐกิจถูกไหมครับเพราะว่านอกจากที่น้องจะได้ทักษะในเรื่องของการใช้ ไอ ที แล้วก็ยังจะเป็นการเรียกว่าจำหน่ายสินค้าชุมชนของลำพญาด้วยจากกลุ่มแม่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไข่เค็ม ในเรื่องของขนมทองม้วนนะครับแล้วก็น้ำมันพริกแล้วก็พวกสมุนไพรแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนลำพญาทั้งหมดนะครับก็ถือว่ามันเป็นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นกลุ่มอาชีพก็มีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าตรงนี้ด้วยทำให้เศรษฐกิจของลำพญาก็ดีขึ้นครับแล้วก็ด้านด้านสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะมันกระทบทุกๆด้านนะครับเพราะสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้องๆก็ เขาเรียกว่ามีการประชาสัมพันธ์ทำคลิปในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการไม่ทิ้งขยะนะครับในพื้นที่แล้วก็ในเรื่องของ การเขาเรียกว่าอะไรนะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ด้วยก็จะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการลงเพจลงลงไลน์นะครับในในในช่องหลายๆช่องทางที่เป็นเทคโนโลยีครับในพื้นที่ด้วยครับ
แล้วการพัฒนาได้ได้เกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนบ้าง
อ่าก็เกิดประโยชน์จากประชาชนใช่ไหมครับก็อย่างที่พี่บอกอะเนาะในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีถูกไหมครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยน้องๆเนี่ยนำสินค้าไปอ่าโพสต์ขายหรือว่าโพสต์ประชาสัมพันธ์ในเพจนะก็จะมีคนสั่งสินค้าเข้ามาถูกไหมครับก็ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์จากการเขาเรียกว่าจำหน่ายสินค้าตรงนี้ถูกไหมครับก็เขาจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ประโยชน์ที่สองก็อย่างที่พี่บอกในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับก็คือว่าพอมีการประชาสัมพันธ์ลงไปเนี่ยก็ ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของคนที่มาเที่ยวหรือคนที่เข้ามาลำพญาเนี่ยก็อาจจะมีความตระหนักมากขึ้นในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับก็ถ้าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านในพื้นที่ก็ถูกไหมครับก็เขาเรียกว่าอะไรนะสุขภาพก็จะดีด้วยถูกไหมครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามีความสุขด้วยจากที่เรามีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ในพื้นที่อะครับ